สาวขับเก๋งอยู่ดีๆ ไฟลุกไหม้ท่วมรถเสียหายทั้งคัน เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดเหตุไฟไหม้รถเก๋งบนถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ ถนนปัทมานนท์เส้นขาเข้า จากอำเภอจอมพระมุ่งหน้าไปอำเภอท่าตูม ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงบ้านสำโรง หมู่ที่ สาม ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ โดยเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีเทา หมายเลขทะเบียนกตหนึ่งห้าห้าหนึ่ง สุรินทร์ เกิดไฟลุกไหม้รถเก๋งอย่างรวดเร็ว ทำให้เจ้าหน้าที่รถดับเพลิง ของอบตหนองสนิท รถน้ำอบตลุ่มระวี หน่วยกู้ชีพตำบลหนองสนิท หน่วยกู้ชีพจอมพระ หน่วยกู้ชีพตำบลลุ่มระวี ต้องออกมาช่วยกันดับเพลิง ใช้เวลา สามสิบ นาที จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ รถเก๋งได้ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน แต่โชคดีคนขับและผู้โดยสารปลอดภัย ทางด้านเจ้าของรถเก๋งนางสาวสิริวัลอายุ สามสิบสอง ปี เล่าว่าตัวเองขับรถจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ พาญาติพี่น้องไปซื้อโทรศัพท์มือถือมาด้วยกัน ห้า คน หลังจากที่ซื้อเสร็จก็กำลังจะกลับไปบ้านผือ แต่ระหว่างทางได้กลิ่นไฟไหม้ จึงจอดรถเอาของมีค่าทั้งหมดลง จากนั้นไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว รถเก๋งไหม้ทั้งคัน ส่วนของมีค่าทุกอย่าง กระเป๋าหรือโทรศัพท์มือถือเอาออกมาได้หมดทุกอย่าง ส่วนสาเหตุตนเองคิดว่าน่าจะมาจากขั้วแบตเตอรี่มันหลวมไป อาจจะทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ได้ ขอขอบคุณสยามนิวส์